มันมีเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติ
สุขวิปัสสกะ ครับผม
เจโตวิมุตติจะเอาสมาธิเป็นใหญ่มันมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิแล้วก็ปัญญา อันเอาสมาธิเป็นขึ้นมาก่อนเลย พอเราไปนั่งสมาธิเนี่ยเขาบอกว่าสมาธิทำไมเป็นหัวต่อเพราะว่าขณะที่เรานั่งสมาธิมันทำจิตให้เป็นหนึ่ง มันจะคิดจะปรุงแต่งอะไรไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นวิปัสสนาก็คือออกจากสมาธิมาเจออะไร
เป็นเอกคตา แต่ก็อาศัยฐานของสมาธินั้น
ฐานเพื่อมาเห็นความเคลื่อนไหวเราถึงจะเป็นวิปัสสนาแต่ถ้าอยู่ในสมาธิอย่างเดียวเนี่ยปัญหาของผู้ที่เป็นสมาธิเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างคือเมื่อออกวิปัสสนามาเจอความปรุงแต่งจะไม่สู้ความปรุงแต่ง
ครับ เป็นที่หลบ
เพราะมันยุ่งชอบความสงบก็จะหนีความสงบเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ต้องดูให้ดี
อืม ครับ
ไม่งั้นหนีเข้าความสงบ
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในมุมของที่เป็นที่อาศัยที่พักอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เรื่อยเลย ใช่ใช่ใช่
เป็นเหมือนเข้าค่ายฝึกที่หลบ
ถูกต้อง ใช่อันนั้นเอาไว้ละว่าสู้ไม่ไหวเพราะออกวิปัสสนามากๆเนี่ยล้า
ครับ
อินทรีย์มันล้า มีสิทธิ์ทั้งแล้วอินทรีย์เนี่ยไม่ใช่ว่าแต่ถ้าปรับเสมอกันเมื่อไหร่มันก็เป็นมรรคเป็นผลเมื่อนั้น คือมีความพร้อมของอินทรีย์ที่มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาเสมอกันเปอร์เซ็นต์สมมติ50-50เท่ากันเป๊ะ บรรลุ30-30เท่ากัน บรรลุ ถ้าเสมอกันเมื่อไหร่เป็นพละมัน เพราะนั้นสุขวิปัสสโกอะไรที่เขาว่า
สุขาวิปัสสกะ
คือสกะแล้วก็อันนี้พูดถึงอรหันต์สี่แบบแต่พูดถึงปัญญาวิมุตติ
ครับ
กับเจโตวิมุตติเจโตวิมุตติถ้าสมาธิไปถึงฌานสี่นี่
ก็ ครับ
จะต้องทำไอ้ตัวอื่นขึ้นมาแรงขึ้นมา เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาให้มันเทียบไปงั้นเดี๋ยวมันลงสมาธิเรื่อย เดี๋ยวจะถอยลงสมาธิอยู่เรื่อย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นปัญญาขึ้นมาเด่นขึ้นมาสติเด่นขึ้นมาปุ๊บมันค้านพอได้ที่มันฟันแล้วมันก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะ ทีนี้ขณะที่คนเข้าฌานโลกี พอเข้าฌานโลกีเพื่อเราเข้าถึงจิตในจิตจะมีสัญญาขันธ์มีความรู้มากมายอยู่
ฌานโลกีนี่
ฌานโลกีทำสมาธิอ่ะ
หมาย ครับก็คือผู้ที่ยังไม่ได้โลกุตระเนี่ยยังเป็นฌานโลกีทั้งหมดเลย
ฌานโลกีทั้งหมด
ครับไม่ว่าจะตั้งแต่ระดับปฐมฌานจนถึง
แต่นี้ โลกุตระหรือฌานโลกีก็สามารถรู้นรกสวรรค์รู้ระลึกชาติได้อะไรได้เพราะว่าในไอ้ระลึกชาติได้สัญญามันอยู่ในจิต มันมีรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ
ครับ
วิญญาณจิตใจมโนนะหรือสภาพรู้เพราะว่าเขาในจิตเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกว่า ไปเอากำลังของสมาธิไปดับจิตขันธ์ซึ่งมีสัญญาขันธ์รู้ว่าตัวเองรู้อยู่กับมีความนิ่งเฉยซึ่งเป็นเวทนาขันธ์อยู่อันนี้มีทั้งวิธรรมมีทั้งในพระสูตรมีอยู่เลยเรื่องจิตเนี่ย
ครับ
ฉะนั้นเมื่อมีจิตปั๊บจะมีอาการทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ คือมีจิตมีรู้เมื่อไหร่
ขันธ์ห้าก็จะปรากฏพร้อมกันปรากฏครับ
ขันธ์ห้าก็จะปรากฏพร้อมกับนั้นแต่เขาบอกว่ามีวิญญาณเพื่อจะอธิบายว่าเมื่อครั้งสุดท้ายจะมาอยู่ที่วิญญาณก็จะมาอยู่ที่จิต แต่เมื่อมีปั๊บมันจะมีการเมื่อมีนั้นปรากฏก็จะมาอยู่ที่จิตก็คือตัววิญญาณตัวจิตนั่นเองเพราะฉะนั้นใครที่ว่างอยู่รู้อยู่ก็คือมาอยู่ที่นี่
ครับ
ถ้าโค่นตัวนี้ไม่ลงอวิชชาก็อยู่นี่เพราะว่าอทุกขมสุขที่ความนิ่งเฉยเนี่ยอวิชชามันนอนเนื่องในอทุกขมสุข
ครับ
แต่นี้ถ้ามีความสุขเนี่ยไอการมาราคะความพอใจความยินดีมันจะไปอยู่ในราคะ
ราคะ ราคานุสัย ครับ
มันก็ราคานุสัยมันก็เลยนอนนึ่งในสุขเนี่ย
นอนเนื่องอยู่เพราะไม่ได้กำหนดรู้
ทีนี้ถ้าอทุกขมสุขความไม่พอใจก็เป็นปฏิฆะไม่พอใจแต่พอถึงนิ่งเฉยปั๊บ มันไม่มีปัญญาทำไมมันถึงได้เป็นอวิชชาแปลว่าความไม่รู้ไม่มีวิชารู้ความจริงแต่ถ้ามันมีวิชาว่ามันเอ๊ะ มันเอ๊ะ มันปรุงไม่ได้ไม่แต่งไม่ได้เฉยถ้าพอใจกับความว่างหรือความนี้มันก็ล็อกเลยอวิชชา
ตรง วิชาที่แท้จริงนี่คือสภาพ
รู้รอบเนี่ยรู้ตลอดว่าถ้ามีจิตเมื่อไหร่อาการทั้งห้ามีถ้ามีจิตเมื่อไหร่ก็ต้องมีเจตสิกแล้วก็มาเห็นรูปข้างนอก รูปเป็นอนัตตาเสาเป็นอนัตตาของมัน
แสดงว่า วิชาที่แท้จริงคือเห็นสภาพของรูปนามขันธ์ห้าตามความเป็นจริง
ทำตามเป็นจริง เห็นว่ามันไม่เที่ยง
ครับ
แล้วเราคอยจะไปยึดให้มันเที่ยง
อืม
พอเห็นมันไม่เที่ยงและอะไรมายึด
คือ
จิตไง ที่มีอวิชชาไงก็ทะยานหยอกทุกนั้นจึงเกิดเป็นภพชาติตลอดเพราะฉะนั้นภพชาติของศาสนาพุทธนี่เกิดตลอดทุกความคิดทุกขณะที่มันเกิด
ยึดขันธ์ใดขันธ์หนึ่ง ครับ อืม เกิดตลอด ทุกผัสสะที่เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเวลาตายคิดถึงอะไร มันจึงไปเกิด